จนได้นะครับจนได้นะเมื่อวานนี้ไถโทรศัพท์มือถือตัวเองอยู่ดีๆโอโหเจอเจอเรื่องที่ทำให้เกิดอาการรูดากตะลึงไอ้สัตว์นะคือไถไถอยู่โอโหแม่ง breaking มาเลยรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมก,กราคมได้แก่ไมเคิลคาริกไอ้สัตว์อุทานออกมาคำแรกเลยไอ้สัตว์ คือเรื่องเนี้ยเคยเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าเฮ้ยทาริกไม่ไม่ไม,ไม่ไม่น่าจะได้หรอกนะเพราะว่าเดือนมกราคมอ่ะคุมทีมแค่สองนัดเท่านั้นเองในขณะที่กุนซือคนอื่นเนี่ยเขาคุมกันอย่างต่ำๆเนี่ยสามสี่นัดอย่างเรียมลูซีเนียนะกะุนซือใหม่ของเชนซีเขาก็คุมสามนัดนะครับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะและชนะรวด ไปเขาคาริคแค่สองนัดแต่มันได้คุณภาพไงคือมันเป็นสองนัดที่ยัดเยียดความประชัยให้กับแมนซิตี้แล้วก็อาร์สน่ก็ก็ดูแล้วไม่น่าได้น่าจะเป็นน่าจะเป็นเลียมโลซิเนียนะครับของทีมสิงห์บลูเขาปรากฏนะอยู่ดีๆแม่งเอารางวัลที่คนไทยเนี่ยเรียกว่าบ้องอาถันดุนหันสานะครับ มาให้ไมเคิลคาริสาย่างนั้นไอ้ไมเคิลคาริสก็ไปรับนะไปรับแล้วก็ถือดุ้นสีเหลืองๆอะนะแม่งเป็นบ้องอ่ะถือบ้องบ้องหันษาเนี่ยแล้วก็แยะยิ้มหน้าชื่นตาบานไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยเฮียนะแต่ไม่เป็นไรให้มาก็เอานะฮะให้มาก็เอามันเป็นรางวัลที่บ่งบอกถึงความสามารถนะครับมันเป็นรางวัลที่ ได้มาแล้วก็น่าจะภาคภูมิใจแม้ว่าใครก็ตามที่ได้บ้องหันสามาเนี่ยเดือนต่อๆไปนะฮะแมต่อต่อมามันจะอาจอ่ามันอาจจะเกิดอาเพศมันมันอาจจะเกิดอาเพศอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ก็ยังเดชะบุญนะครับคือสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเสาร์อาทิตย์ไม่มีพรีเมียร์ลีกเตะนะเป็นสัปดาห์เอฟเอครับ และแมนเชสเตอร์ยู่ในเตดแม่งกระเด็นตกรอบ FA ครับไปเป็นที่เรียบร้อยพวกนั้นกว่าจะแข่งอีกทีน,ฮนะฮะนู่นจันนู่นเลยไปเยือนฮิลดิคิสันสเตเดียมของทีมลุกอมนะของทีมลุกอมเอฟเวอร์ตันก็คาดว่าตอนนั้นนะครับอาถันเนี่ยน่าจะซาแล้วนะน่าจะซาแล้วหรือนะมัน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 ,มนผ่านเวลามันผ่านไปนานเนี่ย มันก็อาจจะไม่รุนแรงอะไรนะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแต่มึงพูดทิ่ไพายเลยไอ้ห้ยตัดน,นะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวให้ก็เอานะให้ก็ดีเฮียกูทีมกูเจ๋งกูซื้อกูเก่งอะไรแบบเนี้นะครับนับตั้งแต่รูเบนอาวอริมเนี่ยถูกปลดออกจากตําแหน่งนะศาส,สดาแห่งหลังสามถูกปลดออกจากตําแหน่งนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เบนจามินเชตโก้ครับยิงไปแล้วห้าประตูตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมของปีศาจแดงคือก่อนหนะน้าเนี้ตอนที่พี่ริมเขาอยู่นะฮะเชตโก้ ico, ยิงได้แค่สองประตูเท่านั้นเองแต่พอพี่ริมไม่อยู่โอ้โหแม่งเปลี่ยงปลางเลยนะตอนนี้ยิงไปห้าประตูแล้วสำหรับเบนจามินเชตโก้วันนี้มาพูดถึง ดาวยิงผู้นี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับผลงานล่าสุดเลยก็สดสด,สดร้อนๆน,นะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาโอ้โหสก,กิดผมขออนุญาตใช้คำว่าสก,กิดลูกเปิดของแบรนด์เอมเบอร์โมเข้าไปตรงตะข่ายช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโกงความตายได้สำเร็จนะครับกลับมาจากปาชา้ากำลังจะแพ้กำลังจะเอาชีวิตไปทิ้งที่รอนดอนสเตเดียมเนี่ย อยู่รอมรอสุดท้ายกลับมาได้1แต้มอันมีค่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเชสโก้ก็เคยลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็กระทุ้งประตูชัยให้แมนยูในเกมที่เฉือนเอาชนะฟูลแลม3ประตูต่อ2นะลูกนั้นได้บอลจากบูโน่แฟนน้นจับบอลหนึ่งจังหวะพลิกตัวนะแล้วก็สับด้วยขวาลูกแมงกระพุ่งเข้าไปเสียบตะข่ายเสียงดังสุดโอ้โหจังเป็นเสียงที่ ไห้ระเพราะพลิ้งเสือเเกินยิงไปแล้วห้าประตูก็จริงนะครับประเด็นคือตั้งแต่ท่านประหลัดคริกเนี่ยนะฮะอ่านรเร็วๆนะปลัดคริกนะท่านปลัดคริกเนี่ยนับตั้งแต่เขาเนี่ยเข้ามากุมบังเหียนปีศาจแดงนะครับเชดโกไม่เคยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยแม้แต่เกมเดียวนะถามว่าทำไมไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยก็มันมันขึ้นอยู่กับ แผนการเล่นแล้วก็กลยุทธ์นะครับเกมที่แมนยูถอยต่ำตั้งรับและรอโต้นะร,รอเล่นจังหวะเคาน์เตอร์แอตทหรือเล่นแบบทรานซ t i o n เร็วนะครับเบนจามินเช a โก้เนี่ยไม่เหมาะก,กับเกมแบบนี้เพราะว่าครองบอลไม่ค่อยดีนะพักบ,บนไม่ได้กระโดดกระเดกนะครับมันดูเก้งเก้งก้างก้างเก้เก้กงักงกงังบางจังหวะนี้ผม ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงลูกยีราฟเคยดูสารคดีสารคดีไหมซิงเกิลเวิร์นอะไรแบบเนี้ยนะตอนตอนตอนยีราฟมันคลอดลูกอ่ะแล้วลูกมันก็พุดพุทพุออกมาจากช่องคลอดใช่ไหมครับแล้วมันก็ค่อยๆกย้องกะแย้งค่อยๆแบบตั้งไข่ตั้งตัวค่อยๆแบบยันตัวขึ้นมานะมันจะดูเก้ะเก้งกางเก้งเกังกขามันจะยาวเฟื้อยเลยนะคล้ายๆกันนะไม่ในนี้ไม่ได้พูดถึงหน้านะ นะเนบนจามินเชสโก้เนี่ยแม่งเหมือนเหมือนลูกยีราฟพึ่งคลอดนะครับเวลาจับบอลเนี่ยมันก็จะห่างตัวมั่งเฟิร์สทัชจะไม่ค่อยนิ่มนวลเวลาออกมาอยู่นอกกรอบเขตโทษอันนี้เป็นเรื่องแปลกพูดง่ายว่าเก็บบอลไม่ได้ไปกับบอลไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้แบรนด์เอมเบอร์โมซึ่งมีความคล่องตัวมีความสามารถเฉพาะตัวนะฮะเก็บบอลได้เลี้ยงดีนะฮะมีทักษะฝีเท้าหรือบางเกมเนี่ยก็ปรับระบบเป็น4ี4่สี่สอง แล้วเขาก็ขยับเอามาตุสคุนยากับบรูโน่แฟร์นันเนี่ยไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กันนะแล้วก็ถางเอาเจ้าเอ็มโมเนี่ยออกมาทางซ้ายเห็นไหมครับอ่ะก็ด้วยด้วยเรื่องของแท็กติกเนี่ยก็เลยทำให้เชดโกยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะในยุคข,ของไมเคิลคาริคแต่สิ่งที่สังเกตเห็นได้คือทุกครั้งที่ส่งเชดโกลงมานะครับมันแสดงเห็นว่าแมนยูเนี่ยจะมีเป้าแล้ว จะมีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้แล้วเพื่อนร่วมทีมจะพยายามครอสบอลจ่ายบอลเปิดบอลนะฮะบอนบอลเข้าไปเพื่อให้เชดโก้เนี่ยทำประตูนี่คือความแตกต่างเลยคือตอนไม่มีเชดโก้วิธีการเล่นก็จะอีกแบบหนึ่งพอมีหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียลงไปอยู่ในสนามวิธีการเล่นก็จะปรับเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคือจะมีเป้าใหญ่เพื่อนร่วมทีมก็พยายามที่จะแทงให้จ่ายให้ เปิดบอลให้ครอสให้โม่งครึ่งซึ่งดาวเตะวัยยี่สิบสองขวบผู้นี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นหัวหอกที่เล่นลูกอากาศขึ้นเทคกตัวได้ดีนะขึ้นเทคตัวได้ดีนะตดดแต่ยังโม่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องพัฒนาต้องปร,ปรับปรุงแก้ไขกันนะในลําดับต่อ,ต,อต่อไปที่นี้หลายคนถามเอ้าพี่แล้วเมื่อไหร่เชสโก้แม่งจะได้ลงตัวจริงตอนนี้ผมมองว่าโอกาสที่ไอ้หลอ นะฮะจะได้ลงตัวจริงเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผลงานดีนะยิงได้ต่อเนื่องนะครับทีนี้มันก็อยากขึ้นอยู่กับหน้างานขึ้นอยู่กับสถา,านการณ์ขึ้นอยู่กับคู่แข่งอีก Gone นั่นแหละนะครับมันก็มีอยู่สองเหตุผลหนึ่งนะครับอ่ะพอลงไปแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยแมนยูมีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้มีกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้เนี่ยมันมันดีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมัน คือพูดง่ายว่ามันมีจุดมันมีจุดมุ่งหมายมันมีเป้านะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่บอกว่าตอนนี้ควรจะส่งเชสโกลงดูจริงได้ก็คือฟอร์มการเล่นของอามัดเดียโลคนอื่นนี่เขาพุพ่งพวดๆเลยนะฮะแม้แต่ดิโกโกดาโลก็ก็ยังไม,ไม่ไม่ดีแตกนะยังไม่ดีแตกมากนะครับแต่อามัดเนี่ยช่วงหลังมันชักดูยังไงยังไงก็ไม่ทราบ มันดูเล่นแล้วแบบือจังหวะมันนรกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเลือกเล่นแต่ละช็อตเนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์กอ่ะผ่านคู่แข่งไปได้ก็เปิดไม่ดีนะเลือกยิงก็ไม่ดีเลือกเลี้ยงก็ติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ตอนนี้ฟอร์มดูหลุุดๆชอบกลก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะฮะที่อามัดดดียโลเนี่ยจะหลุดจากตัวจริงแล้วก็ใช้เบนจามินเชสโก้ลงลงเล่นเป็นหัวหอกเป็น กองหน้าตัวเป้านะสิคนแรกแล้วก็ขยับเอามาดิอุสคุณย่าก,กับเอเบอร์โมนะคุณย่าก็เล่นหน้าซ้ายเอเบอร์โมก็เล่นหน้าขวาเบอร์10ก็เป็นบรูโน่แฟนนันเหมือนเดิมก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตัวแบบนี้ในเกมต่อๆไปนะครับบางกี้อาจจะเริ่มในเกมที่ต้องไปเยือนคิวดิคิซันของเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกเกมหน้าเลยก็เป็นได้นะครับเชดก็รดูการนี้เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เป็นตัวจริงแค่11นัดสำรอง10นัดนะครับยิงได้6ประตูอีก1ประตูนี่ยิงใน FA ครับซึ่งแมนยูก็กระเด็นตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็เอาใจช่วยเบนจามินเชตโก้ผมมองว่าเฮ้ยถ้าได้ลงเล่นบ่อยๆถ้าเล่นลงเล่นต่อเนื่องเนี่ยนะครับอย่างน้นอยๆเนี่ยเขามีสัญชตาตญาณนะมีสัญชตาตญาณและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเนี่เกมล่าสุด พอยิงได้ปุ๊บให้สัมภาษณ์บอกผมดีใจที่ทำที่ตัวเองเนี่ยพังประตูได้แต่เสียใจที่ทีมไม่ชนะเออมันต้องมันต้องแบบนี้มันต้องมีทัศนคตินะครับแล้วสังเกตดูเวลาหลุดเป็นตัวสำรองเนี่ยมันจะไม่มีแบบทําหน้าเหมือนตูดลิงกังนะมาทําหน้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดออกไปบนออกมาแสดงความน้อยอกน้อยใจไม่มีนะมุ่งมั่นทําหน้าที่ของตัวเองรอโอกาสของตัวเองต่อไป และอีกจุดหนึ่งที่ดีอย่างนะครับก็คือเบนจามินเชสโกเนี่ยตามรายงานข่าวเขาบอกว่าเขาเป็นคนเป็นเป็นเด็กหนุ่มเป็นวัยรุ่นที่ไม่สนใจโลกโซเชียลอันนี้ผมชอบนะักฟุตบอลเนี่ยอย่าไปอะไรกับโลกโซเชียลมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปบีนบีนบีนเอะพูอะปาอาพูอบีนบีดอพูอะปเอาพูถุยสัตว์นะเดี๋ยวมันจะไปบีนบีนบีนเอะพูอะป้าทับทับทัหมดนะฮะถ้าไปวุ่นวายนะฮะถ้าไปมัวเมาอยูย่กับโลกโซเชียล งานอดิเรกที่เบนนะเบนบิ๊กเบนนะชอบก็อ่านหนังสือเออดีเหมือนกันนะเด็กสมัยใหม่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะอ่านเยอะๆยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากยิ่งฉลาดมากนะครับไม่ใช่มัวต่ไปกดดูโลกไถโลกโซเชียลเฮียอะไรไร้สาระน,น่ากลัวชิบหายเข้าไปเนี่ยนะฮะแม่งอุดมไปด้วยการด่าทอ โอ้โหความฉุนเฉียวเอ,อะอะเฮียดามองดาม่าด่ากันเพราะฉะนั้นดีมากที่เชตโกเขาไม่ยุ่งเรื่องโลกโซเชียลนะเขาไม่มุ่งทางนี้เขาไปมุ่งทางอ่านหนังสืออย่างเดียวก็อ่ะดูครับแมนูนะตามประวัติเนี่ยไม่เคยขาดกองหน้าระดับตีนพระกาลมารอดูครับว่าเบนจามินเชตโกจะยกระดับตัวเองไปถึงขั้นนั้นได้ หรือไม่ครับ